เข้าไปกดคำว่า เครื่องมือนะคะ เครื่องมือแล้วจะมีคำว่า การสร้างรายได้จากเนื้อหากดเข้าไปค่ะ แล้วก็กดคำว่าฉันสนใจนะคะ ตรงแถบสีฟ้ากดคำว่าฉันสนใจ มาจากพี่น้อง คลิปนี้อุ๋งอิ๋งสิมาแชร์ประสบการณ์ให้กับคนที่เฮ็ดคลิปเลี้ยวแล้วก็เปิดโหมดมืออาชีพมาโดนแล้ว ที่เฮ็ดมาแล้วก็ยังบ่ทันได้ผ่านการสร้างรายได้เครื่องมือการสร้างรายได้หรือเครื่องมือการร่วมรายได้หรือว่าเครื่องมืออื่นๆที่ยังบ่ได้รับการสร้างรายได้จาก แพลตฟอร์มของ Facebook เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนผู้ใดที่ผ่านแล้วก็คือสามารถเลื่อนผ่านได้หรือว่าอยากสิฟังเป็นวิทยาทานหรือฟังเป็นความรู้เป็นการแบ่งปันเนาะพี่น้องอุ๋งอิ๋งก็จะแชร์ประสบการณ์จากประสบการณ์ของเจ้าของที่ได้ให้คำปรึกษา พี่น้องหลายๆคนพ่อๆแม่ๆหลายๆคนก็เอาจังเช่น เอาจังเช่นแม่เขียวเนาะกับแม่สมปองนะคะแม่เขียวเราเฮ็ดมาเก้าเดือนเนาะพี่น้องตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนนะคะก็ได้รับการสร้างรายได้เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนแม่สมปองนะคะที่ยังบ่ได้ผ่านการสร้างรายได้เฮ็ดมาหลังแม่เขียวได้หนึ่งเดือนเนาะพี่น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ทำการนะคะ ให้คำปรึกษาหนึ่งนะคะ การให้คำปรึกษาจะต้องเป็นไปในกระบวนการ ในเรื่องของห้ามเปิดเผยแดชบอร์ดห้ามเปิดเผยความเป็นส่วนตัวอันนี้คือเฮาจะ บ่เว้าถึงการเปิดเผยเรื่องของพวกนี้เนาะพี่น้องเนาะแต่เราจะให้คำแนะนำว่า สิ่งที่เฮาจะต้องตรวจสอบในการเปิดโหมดมืออาชีพนะคะหนึ่งเลยเฮาเข้าไปตรวจสอบเบิ่งว่ากล่องสนับสนุนของเราเมื่อเราเปิดโหมดมืออาชีพแล้วเนี่ยเฮาเข้าไปสนับสนุนไปเปิดเบิ่งกล่องสนับสนุนของเฮาแล้วก็เข้าไปที่ตรงคำว่าการรายงานการแจ้งเตือนของคุณถ้าเฮาเห็นวิดีโอเรียงกันเป็นตับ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 ว่าผิดลิขสิทธิ์ใส่เสียงเขาหรือว่าเสียงต้องอ่ามีการ แบ่งแบ่งรายได้แบ่งผลประโยชน์อะไรประมาณนี้ให้เฮาเข้าไป เคลียร์เจ้าของนะคะให้เฮาไปเคลียร์เจ้าของแล้วก็เข้าไปลบนะคะเข้าไปลบ แต่ว่าการลบนี่บ่แม่นว่าเฮาจะลบเลยนะพี่น้องนะไม่ใช่ว่าเราจะลบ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 ไล่ลบนะคะเฮากับค่อยๆลบมือละสามคลิปห้าคลิปค่อยๆลบไปแต่การลบถ้าเกิดกรณีที่เราลบทั้งหมดนะทุกคนเราจะต้องจำรหัส Facebook ของเราให้ได้นะคะรหัส Facebook ของเฮานี่สำคัญมากๆนะคะเราจะต้องอ้างอิงหรือยืนยันได้จากเบอร์โทรหรือ Gmail หรืออีเมลหรือ Hotmail หรือสิ่งต่างๆที่เราสามารถยืนยันได้นะหากใครที่ยังไม่ได้ยืนยันเบอร์โทรหรือยังไม่ได้ผูก Gmail ให้เข้าไปผูกให้เรียบร้อยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ผ่านการสร้างรายได้ หนึ่งปีสองปีหรือมากกว่านั้นนะคะให้เข้าไปตรวจสอบมองนี่แล้วก็เข้าไปตรวจสอบว่าเจ้าของนะนะคะเจ้าของนะมีการละเมิดอะไรบ้างแล้วอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องตรวจสอบคือ Facebook ที่มันเป็นคำว่าความทรงจำนะคะ ใครที่นำ Facebook เก่ามาเปิดนะคะ ที่มีเพื่อนเยอะๆ แล้วเอา Facebook มาเปิดโหมดมืออาชีพเลย โดยที่เราไม่ได้เคลียร์ตัวเองนะคะ ให้ย้อนกลับไปที่ความทรงจำมันจะมีหน้าฟีดอยู่ว่าหน้าตั้งค่าคำว่าความทรงจำให้เราเช็คทุกๆวันว่าความทรงจำในแต่ละวันที่ผ่านมาของเราในแต่ละปีปีปีนั้น อะไรที่ผิดกฎเขาบ้าง ให้เข้าไปลบความทรงจำอย่าลืมนะคะ ใครที่ยังไม่ผ่านให้ทำตามขั้นตอนนี้ หนึ่ง เข้าไปเช็คความทรงจำ สอง เข้าไปเช็คกล่องสนับสนุนและรายการแจ้งเตือนที่ระบบแจ้งเตือนเรามา เคลียร์ตัวเองให้เรียบร้อย แล้วก็เข้าไปกดคำว่า เครื่องมือนะคะ เครื่องมือแล้วจะมีคำว่าการสร้างรายได้จากเนื้อหากดเข้าไปค่ะ แล้วก็กดคำว่าฉันสนใจนะคะ ตรงแถบสีฟ้ากดคำว่าฉันสนใจ แล้วเครื่องมือถ้าเราผ่านเกณฑ์การตั้งตั้งค่าสร้างรายได้ ระบบจะส่งมาให้เราเอง หากเราเคลียร์ตัวเองเรียบร้อยแล้ว ฝากทุกคนไว้ด้วย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย